สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับคุณครูนำพรป้องบุญนะคะ หรือว่าครูโจ้นั่นเองค่ะ วันนี้ครูโจ้รับหน้าที่มาสอนออนไลน์ให้กับเด็กๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้คุณครูมีเรื่องอะไรจะมาสอนให้กับเด็กๆนะคะ ไปดูกันเลยค่ะสัปดาห์ที่ สิบสอง นะคะเด็กๆ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยใกล้ตัวนะคะ ซึ่งในวันที่สองนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องระวังสัตว์มีพิษนะคะ แล้วก็เรื่องใช้เครื่องใช้อย่างปลอดภัยค่ะก่อนอื่นเราไปฟังนิทานสนุกๆเรื่องนักเดินทางกับฝูงผึ้งกันก่อนนะคะเด็กๆ ไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
เรื่อง นักเดินทางกับฝูงผึ้ง วันหนึ่ง ขณะที่นักเดินทางน้อยสองคนกำลังเดินทางไปเล่นในป่า เขาตื่นเต้นและเพลิดเพลินกับการเดินเล่นครั้งนี้มาก ต่างพากันมองดูทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆทาง
ว้าว เธอ ดูนั่นสิ เห็ดมากมายเลย
ว้าว จริงๆด้วย ฉันชอบจังเลย ทั้งสองคนสนุกมาก และระหว่างการเดินทางนั้น พวกเขาก็เหลือบไปเห็นรังผึ้งที่อยู่บนต้นไม้
นั่นมันรังผึ้งนี่ เธอเคยเห็นไหม
ไม่ ฉันยังไม่เคยเห็นเลยนะ เด็กชายจึงเอ่ยชวนเด็กหญิงว่า
งั้นพวกเราเข้าไปดูใกล้ๆกันเถอะ
ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ทั้งสอง จึงชวนกันไปดูใกล้ๆ เด็กทั้งสองพากันเดินไปยังรังผึ้ง และเขาก็ได้ใช้กิ่งไม้ในมือนั้นเขี่ยที่รังผึ้งดู
ไหนเขี่ยดูซิว่าจะมีน้ำผึ้งเยอะหรือเปล่านะ
อ้าฉันขอทำด้วยสิ ฉันขอทำด้วย หลังจากที่เขี่ยรังผึ้ง ผึ้งตัวน้อย ก็พากันบินออกมาจากรังทันที พวกมันคิดว่านักเดินทางน้อยทั้งสองกำลังขโมยน้ำผึ้งอยู่แน่ๆ พวกมันจึงกรูเข้าไปต่อยนักเดินทางน้อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นักเดินทางทั้งสอง ถูกผึ้งต่อยจนเจ็บไปหมดทั้งตัว พวกเขาจึงตะโกนบอกผึ้งว่า
พวกเราไม่ได้คิดจะขโมยน้ำผึ้งหรือทำอันตรายกับพวกเจ้าหรอก พวกเจ้าหยุดไล่ต่อยเราเถอะ
เมื่อผึ้งได้ยิน จึงตอบกลับไปว่า
พวกเราจะเชื่อได้อย่างไร ว่าพวกเจ้าพูดความจริง
เมื่อพูดจบ ฝูงผึ้งก็ยังคงไล่ต่อยนักเดินทางตัวน้อย จนพวกเขาต้องวิ่งหนีออกจากป่าไปในทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความอยากรู้อยากเห็น อาจนำภัยพิบัติมาสู่ตนเองได้
เป็นไงบ้างคะเด็กๆนิทานเรื่องนักเดินทางกับฝูงผึ้งเขาสอนให้เรารู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะใช่แล้วค่ะการที่เราไปเที่ยวเดินเล่นในป่าแล้วเราไปพบเจอรังของสัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นรังผึ้งรังมดถ้าเด็กๆเดินผ่านไปเฉยๆเราก็จะไม่ถูกผึ้งหรือว่าสัตว์มีพิษทั้งหลายทำอันตรายเรานะคะแต่ถ้าเด็กๆไปแหย่รังผึ้งรังมดทำให้เกิดการรบกวน เราก็จะถูกฝูงผึ้งฝูงมดทำร้ายเอาได้นะคะ คราวนี้เรามาดูกันสิคะว่าสัตว์มีพิษเนี่ยมีตัวอะไรกันบ้างคะเด็กๆ ไปดูเลยนะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะ เก่งมากค่ะ พูดตามคุณครูนะคะ ผึ้งค่ะ ลักษณะของผึ้งนะคะ ผึ้งเขาจะมีปีกแล้วก็มีตัวลายสีเหลืองสลับดำนะคะ แล้วที่ก้นของเขาจะมีเหล็กแหลมนะคะ ซึ่งเอาไว้สำหรับทำอันตรายกับคนที่มาทำร้ายเขานะคะ แต่ถ้าเราไม่ไปแหย่ไปรบกวนเขา เขาก็จะไม่มาทำอันตรายเรานะคะ ตัวที่สองนะคะ เด็กๆตัวนี้ค่ะ ตัวนี้อะไรคะ บอกคุณครูสิคะ เก่งมากค่ะลูก อันนี้คือตะขาบนะคะ พูดพร้อมกันนะคะ ตะขาบนะคะ ตะขาบก็เป็นสัตว์มีพิษอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่อาศัยอยู่ตามพื้นปูน ตามรูต่างๆ ที่มีดินอยู่กับตามรอยแตกต่างๆในบ้านนะคะ ซึ่งถ้าเด็กๆพบเห็นสัตว์ตัวนี้นะคะ ให้รู้ไว้เลยว่าให้รีบหนีให้ไกลที่สุดและเร็วที่สุดเลยนะคะ รีบบอกคุณพ่อคุณแม่ทันทีนะคะ ไม่ไปแหย่เล่นนะคะ สัตว์ตัวต่อไปค่ะ ตัวอะไรคะลูก เก่งมากค่ะ แมงป่องนะคะ เราเรียกว่าแมงป่องนะคะ ไม่เรียกว่าแมลงนะคะ เพราะว่าแมงป่องเนี่ยเขาจะมีหางนะคะ มีหาง มีหางงอและที่หางเขาจะมีเหล็กแหลมนะคะ ที่เขาเรียกว่าแมงป่องเพราะว่ามีทั้งหมดแปดขานะคะ เรานับก้ามด้วยนะคะ ก้ามของเขาเนี่ยก็คือรวมกันเป็นแปดขานะคะ สัตว์ที่มีแปดขาเราจะใช้เรียกว่าแมงนะคะ แต่ถ้าสัตว์ที่มีหกขาเราจะเรียกว่าแมลงนะคะลูก ถ้าเด็กๆพบเห็นแมงป่องนะคะ ก็รีบหลบหนีให้ไกลให้เร็วที่สุดเลยนะคะ สัตว์ตัวต่อไปตัวอะไรคะลูก เก่งมากค่ะ งูนะคะ งูทุกชนิดให้เด็ก พึงสังเกตไว้เลยว่า งูทุกชนิดไม่ควรเข้าใกล้นะคะ เพราะงูส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์มีพิษนะคะ จะมีอยู่ไม่กี่ชนิดที่ไม่มีพิษ แต่ก็อาจทำอันตรายเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆพบเห็นงูไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่สีอะไรก็ช่างนะคะ ให้เด็กๆรีบหนีรีบวิ่งให้เร็วที่สุดเลยนะคะ ต่อไปตัวตัวนี้นะคะ เรียกว่าตัวต่อค่ะ ตัวต่อกับตัวผึ้งเนี่ยกับผึ้งเนี่ยลักษณะจะคล้ายๆกันนะคะ แต่ตัวต่อเนี่ยจะมีพิษร้ายแรงกว่าผึ้งมากเลยค่ะ แล้วก็รูปร่างเขาเนี่ยจะผอมกว่าผึ้งนะคะ ตัวเขาจะยาวจะใหญ่กว่าผึ้งมาก รังของต่อก็จะเป็นรังใหญ่ๆนะคะ ตัวต่อเนี่ย ถ้าเด็กๆเห็นหรือว่าเห็นพบรังนะคะ อย่าเข้าใกล้เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตเลยนะคะ ตอนนี้เรามาสรุปกันนะคะ สัตว์มีพิษนะคะ อีกทีนะคะ ลูกมีตัวอะไรบ้างคะ ผึ้งเก่งมากค่ะ ตะขาบนะคะ แมงป่องนะคะ ลูก แล้วก็งูนะคะ แล้วก็ตัวต่อนะคะ ที่เราจะพบเห็นได้ ในชีวิตประจำวันนะคะ ต่อไปนะคะลูก เราไปดูสิคะว่าวิธีการป้องกันอันตรายจากสัตว์มีพิษเนี่ย เด็กๆควรจะทำอย่างไรกันบ้างนะคะ อ่า ข้อหนึ่งนะคะ จัดบ้านของเราเนี่ยให้สะอาด จัดเก็บของเข้าที่ให้เป็นระเบียบนะคะ นะคะ บริเวณบ้านต่างๆ บริเวณสนามหญ้า บริเวณรอบๆบ้านเราต้องทำให้เป็นสะอาดไม่ให้รกร้างนะคะ เพราะว่าที่ที่มีหญ้าขึ้นสูงหรือว่าที่ทึบๆต้นไม้เยอะๆเนี่ย พวกสัตว์มีพิษต่างๆจะชอบไปอาศัยอยู่นะลูก ต่อไปสอง เด็กๆไม่ควรไปเล่นในที่รกร้างนะคะ เช่นบริเวณสนามหญ้าที่มีหญ้าสูงๆ บริเวณที่มีต้นไม้เยอะๆ ไปแอบไปเล่นแอบซ่อนกันอย่างเงี้ยนะคะ ให้ระวังไว้เลยว่าสัตว์มีพิษทั้งหลายเนี่ยจะชอบอาศัยอยู่บริเวณนั้น เด็กๆก็อาจจะได้รับอันตรายได้นะคะ ต่อไปสามไม่ไปรบกวนที่อยู่อาศัยของสัตว์นะคะ เช่น รังผึ้ง รังมด รังแตน รังต่อนี่ห้ามเอาไม้ไปแหย่เล่นหรือว่าเข้าใกล้นะคะ เพราะว่าสัตว์เหล่านี้ก็จะนึกว่าเราเป็นศัตรูนะคะ ก็จะออกมาต่อสู้และทำอันตรายเรานะคะ สี่ก่อนจะสวมใส่รองเท้าทุกครั้งนะคะ รองเท้าที่เราถอดไว้ในที่ข้างนอกบ้านเนี่ย ก่อนที่เด็กๆจะสวมใส่ทุกครั้งเนี่ย เด็กๆจะต้องเคาะก่อนนะคะ เอารองเท้ามาเคาะตรวจดูให้ดีว่ามีสัตว์มีพิษอะไรแอบเข้าไปอาศัยอยู่หรือเปล่า เช่นพวกตะขาบ พวกงู พวกแมลงป่อง แมงป่องเนี่ยนะคะ จะชอบไปอาศัยในที่อับชื้นเนี่ย เข้าไปอยู่ในรองเท้า ถ้าเราไม่เคาะรองเท้าก่อนที่จะเอามาใส่เนี่ย อาจจะได้รับอันตรายได้นะคะ นี่ก็เป็นวิธีการป้องกันอันตรายจากสัตว์มีพิษง่ายๆนะคะ ที่เด็กๆสามารถทำได้นะลูก ต่อไปนะคะ วิธีปฏิบัติตนให้ปลอดภัยในการใช้ห้องครัวค่ะ อ่า ใช่แล้ว เด็กๆลองสำรวจครัวที่บ้านของเด็กๆสิคะว่ามีอะไรบ้าง เป็นสามารถทำอันตรายกับเด็กๆได้นะคะ เยอะแยะเลยสิ่งของเครื่องใช้ในครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมีด เป็นช้อนส้อม แหลมๆ หรือว่าเป็นอะไรอ่ะ เอ่อ แก้วจาน ถ้าตกแตกก็อาจทำให้เด็กๆได้รับอันตรายนะคะ อ่า หนึ่ง วิธีการป้องกันอันตรายนะคะ เด็กๆไม่ควรนำของใช้ในครัวมาใช้หรือเล่นตามลำพัง เพราะอาจจะได้รับอันตรายจากการถูกมีดบาด หรือทำจานแก้วตกแตก แล้วก็เด็กๆก็ไปเหยียบได้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆไม่ควรนำสิ่งของเหล่านี้มาเล่นโดยลำพังโดยที่ไม่มีคุณพ่อคุณแม่คอยดูแลอยู่ใกล้ๆนะคะ สอง ไม่ไปวิ่งเล่นในห้องครัวนะคะ เพราะอาจจะได้รับอันตรายจากของร้อน เช่นหม้อน้ำมัน หม้อน้ำที่คุณแม่กำลังต้มอยู่ หรือว่าเวลาคุณแม่ทำอาหารน้ำมันกระเด็นนะคะ ใส่เด็กๆนะคะ ก็อาจจะเป็นอันตราย หรือว่าวิ่งไปลื่นหกล้มนะคะ หรือว่าพวกข้าวของในเครื่องครัวทั้งหลายเนี่ยจะหล่นลงมาทับเด็กๆได้ ทำให้เกิดอันตรายนะคะ เด็กๆไม่ควรทำนะคะลูก ไม่ควรไปวิ่งเล่นนะคะ ในห้องครัวนะคะ ไม่ใช่ที่ที่เราจะไปวิ่งเล่นกันนะคะ อ่าวันนี้คุณครูโจ้มีบัตรคำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ มีคำว่าอะไรกันบ้างนะคะ อ่าคำที่หนึ่งเด็กๆดูสิคะตัวอะไรคะลูก เก่งมากค่ะ ผึ้งนะคะ ผึ้งภาษาอังกฤษเรียกว่า
B B
ผึ้งนะคะ B E E bee ผึ้งนะคะลูก ต่อไปคำที่สอง อะไรคะลูก อ่ารถชนกันเราเรียกว่าอุบัติเหตุนะคะ คำภาษาอังกฤษเรียกว่า
Accident, accident.
แปลว่าอุบัติเหตุนะคะ ต่อไปเราไปดูแบบฝึกหัดนะคะลูก ไปดูแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆทำสองใบนะคะ เราไปดูแบบฝึกหัดแรกกันเลยนะคะลูก แบบฝึกหัดแรกนะคะ เรามาอ่านคำสั่งกันก่อนนะคะ คำสั่งมีอยู่ว่าจงนำคำมาเติมในช่องสี่เหลี่ยมให้มีความหมายตรงกับภาพให้ถูกต้องนะลูก ก่อนอื่นก่อนเราจะเติมได้เราก็ต้องมาอ่านก่อนนะคะ คำที่หนึ่งนะคะ ทออะทะ ลอเอเล ทะเลนะคะ คำที่สองนะคะลูกอ่านตามนะคะ ลออิลิ กอเอเก ลิเกนะคะ คำต่อไปนะคะลูก กอเอเก รอเอเร เกเรนะคะ คำต่อไปนะคะ วอเอเว รออาลา เวลานะคะ คำต่อไปนะคะลูก สอเอเส มออามา เสมานะคะ คำต่อไปนะคะ ทอเอเท ยออายา เทยานะคะ คำต่อไปนะคะ ฮอเอเฮ ฮออาฮา เฮฮานะคะ และคำต่อไปนะคะ คำสุดท้ายนะคะ อ่านว่า ตออาตา ขอเอเข ตาเขนะคะลูก พอเด็กๆอ่านเสร็จแล้ว คราวนี้เรามาดูที่รูปภาพนะคะ คุณครูโจ้จะอธิบายทีละภาพนะคะ ภาพนี้นะคะ ภาพอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ ภาพทะเลนะคะลูก เด็กๆก็เอาคำว่าทะเลมาเขียนให้ตรงกับรูปภาพนะคะ ภาพที่สองนี่เด็กคนนี้แกล้งเพื่อนก็คือคำว่าเกเรนั่นเองนะคะ เอาคำว่าเกเรมาเติมนะคะลูก คำที่สามรูปที่สามนะคะ รูปอะไรลูก ใครรู้ ใครรู้จักคะ เก่งมากค่ะ ลิเกนะคะ เด็กๆก็เอาคำว่าลออีลิกอเอเกมาเติมนะคะ ภาพต่อไปนะคะลูก คุณแม่ชี้นาฬิกาให้ลูกสาวดูเวลานะคะ ให้เด็กๆเติมคำว่าเวลานะคะวอเอเวรออาลานะคะ รูปต่อไปนะคะ รูปเทยานะคะ ลูกทอเอเท ยออายามาเติมนะคะ รูปต่อไปเด็กเด็กสามคนกำลังเฮฮานะคะ เล่นกันเฮฮาสนุกสนานนะคะ เติมคำว่าฮอเอเฮฮออาฮานะคะลูก รูปต่อไปนะคะ อันนี้นะคะเราเรียกว่าเสมานะคะ เสมาจะอยู่รอบๆโบสถ์ในวัดนะคะ เด็กๆเอาคำว่าสอเอเสมออามาอันนี้นะคะ มาเติมนะคะลูก รูปสุดท้ายเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ ที่ตาเขาเป็นยังไงคะ ตาเขนะคะ ให้เด็กๆเอาคำว่าตออาตาขอเอเขมาเติมนะให้ตรงกับภาพนี้นะคะ ตาเขนะคะลูก เก่งมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใบงานต่อไปนะคะ ใบงานที่อันนี้ใบงานที่ห้าสิบสามนะคะ ต่อไปอีกใบงานหนึ่งนะคะ อันนี้คือใบงานที่ห้าสิบสี่นะคะ คำสั่งนะคะ มาดูคำสั่งก่อนนะคะลูก คำสั่งนะคะ เขาบอกว่าจงโยงเส้นจับคู่จำนวนกับรูปภาพให้ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องมาอ่านคำศัพท์ก่อนนะคะ เนี่ยคำศัพท์ที่เขามีมาให้นะคะ มีคำศัพท์ว่าอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาลองอ่านกันนะคะ คำที่หนึ่งนะคะ F O U R four แปลว่าอะไรคะลูก เก่งมากค่ะ four สี่นะคะ เด็กๆก็มาหาดูนะคะว่า เอ๊ะ รูปไหนนะ มีสี่ มีสี่อันนะคะ มีสี่ผล มีรูปอะไรบ้างเนี่ย แอปเปิ้ล มะเขือ พริก แครอท บีทรูทนะคะ รูปอะไรเนี่ย อ่า มะเขือเทศหรือเปล่านะคะ แล้วก็เห็ดนะคะ เด็กๆก็มานับอะไรที่มีสี่ลูกสี่ผลคะ เก่งมากค่ะ มะเขือยาวนะคะ มะเขือยาวเด็กๆก็โยงเส้นนะคะ โยงมะเขือยาวไปที่ F O U R สี่ สี่นะคะ ต่อไป รูปนี้นะคะลูก คำภาษาอังกฤษอันนี้นะคะ อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าอะไรคะ คำต่อมา S S I X six แปลว่าอะไรคะลูก เก่งมากค่ะ six หกนะคะ เด็กๆก็มาหารูปภาพไหนนะ มีหกนะคะ เด็กๆก็โยงไปนะคะ ต่อไปคำนี้อ่านว่าอะไรคะ F I V E five five ห้านะคะ รูปไหนมีห้า เด็กๆก็โยงเส้นนะคะ คำต่อไป E I G H T eight แปลว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ eight แปดนะคะ ก็เด็กก็โยงไปนะคะ คำต่อไป T E N ten แปลว่าอะไรคะลูก เก่งมากค่ะสิบนะคะ เด็กๆก็หาภาพภาพที่มีสิบ สิบผลสิบต้นนะคะ ดูนับดูนะคะลูก และเด็กๆก็อ่านคำศัพท์ให้ครบทุกข้อ แล้วก็โยงเส้นให้ครบทุกข้อนะคะ เมื่อโยงเสร็จแล้วนะคะลูก เด็กๆก็ระบายสีรูปภาพนะคะ ให้สวยงามนะคะ นี่ก็เป็นใบงานที่สองนะคะ ลูกทำแล้วอย่าลืมถ่ายภาพใบงานนะคะ ขณะที่เด็กๆทำและที่เสร็จแล้วส่งคุณครูโจ้ด้วยนะคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ วันนี้ที่เด็กๆตั้งใจเรียนทุกคนน่ารักมากเลยนะคะ วันนี้ครูโจ้ก็ขอจบการเรียนการสอนออนไลน์ แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะลูก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย